สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวกาญจนาไข่คงรอดตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ สังกัดโรงเรียนบ้านชะอวดอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสามค่ะบรรจุเป็นข้าราชการครูมาแล้วหกปีสิบเดือนและตั้งแต่เริ่มบรรจุเป็นข้าราชการครูดิฉันได้รับหน้าที่ให้จัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ ในครั้งนี้ดิฉันขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการ และในการถ่ายทำคลิปวิดีโอครั้งนี้ดิฉันนำเสนอซึ่งปัญหาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่นำเสนอคือเรื่องบทบาทผู้บริโภคสาระเศรษฐศาสตร์วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม นะคะและด้วยโรงเรียนบ้านชะอวดของเรานั้นเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันสองร้อย คนเศษๆ และโรงเรียนของเราตั้งอยู่ใจกลางเทศบาลตำบลชะอวดนะคะ ตั้งอยู่ใกล้กับตลาดใกล้กับศูนย์กลางเศรษฐกิจของอำเภอและศูนย์ราชการต่างๆของอำเภออีกด้วย และ ในบรรยากาศตรงนี้นะคะโรงเรียนมีการดำเนินการกิจการสวัสดิการร้านค้าของโรงเรียนซึ่งเปิดบริการให้แก่ลูกๆนักเรียนผู้ปกครองครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะคะจากการสังเกตพฤติกรรมดังกล่าวของลูกๆนักเรียนที่เข้ามาซื้อสินค้าเข้ามาบริโภคสินค้าในร้านสวัสดิการตรงนี้นะคะยังมีข้อบกพร่องอีกหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการซื้อค่ะบางคนนะคะได้เงินมาจากผู้ปกครองเนี่ยยี่สิบบาทน้องก็ซื้อหมดเลยนั่นคือแสดงว่าไม่ได้วางแผนไว้นะคะหรือบางคนเนี่ยไม่ได้พิจารณาดูว่าปริมาณสินค้ากับราคาเนี่ยเหมาะสมกันหรือไม่นะคะบางคนไม่ได้สังเกตเลยว่าวันเดือนปีที่ผลิตหรือแม้แต่วันเดือนปีที่หมดอายุนะคะการตรวจสอบเครื่องหมายอย.ที่แสดงอยู่บนฉลากสินค้านะคะในจุดตรงนี้นักเรียนไม่ได้สังเกตเลยนะคะแล้วไม่ได้อ่านค่ะข้อมูลที่อยู่บนกล่องหรือบนผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นข้อมูลโภชนาการที่สำคัญนะคะเด็กๆจะต้องรู้ในส่วนตรงนี้ ค่ะและจากสภาพปัญหาดังที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ ดิฉันในฐานะครูผู้สอนจึงได้หาวิธีการให้ลูกๆนักเรียนเนี่ยได้ตระหนักรู้ได้เรียนรู้ได้เข้าใจในบทบาทของการเป็นผู้บริโภคที่รู้เท่าทันและเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติในการเป็นผู้บริโภคที่ดีรู้ที่จะเลือกสินค้ารู้ที่จะพิจารณาสินค้าและบริการ ดิฉันจึงได้ออกแบบแผนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะโดยเริ่มจากการตั้งคำถามแล้วให้ลูกๆนักเรียนเนี่ยได้ช่วยกันตอบได้ร่วมกันแสวงหาความรู้และร่วมอภิปรายในห้องเรียนจนทุกคนเนี่ยคือสามารถที่จะสรุปเป็นองค์ความรู้ของตัวเองได้นะคะและลูกๆนักเรียนเนี่ยได้เกิดทักษะ การคิดวิเคราะห์เกิดทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณนำไปสู่การแก้ปัญหาจนกระทั่งนำความรู้ที่ได้จากในห้องเรียนได้จากประสบการณ์ในร้านค้าเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของลูกๆนักเรียนได้นำไป ซื้อของในร้านสะดวกซื้อหรือร้านขายของในชุมชนนะคะได้ตามศักยภาพของตัวผู้เรียนเอง และจากการสอนตามแผนการจัดการเรียนการสอนโดยวิธีที่ดิฉันกล่าวมาแล้วนั้นทำให้ลูกๆนักเรียนนะคะเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติในการเป็นผู้บริโภคที่มีคุณภาพและเด็กๆเนี่ยสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้สามารถเลือกซื้อสินค้าเลือกสรรสินค้าและบริการต่างๆในแต่ละวันได้อย่างถูกต้องมีคุณภาพ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ